ใช่เหรอ
เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึง
ฮะ อะไรอ่ะ
จุดเรียกตรี
คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเรื่องอะไร
อะไรนะสุขภาพแข็งแรงไง
อันนี้คือ
ดีใจไหม
จ้า
2 วันที่ผ่านมาเป็นไง
อ่ะจุดร้องไห้ไหม
ฮะ
2 วันที่ผ่านมาเป็นไง
พี่เครียด
แล้วผมล่ะ
บุ๋มเหรอบุ๋มปลง
ผมก็เครียดค่ะ
บุ๋มไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่บุ๋มปลง
เครียดค่ะ
แล้วผมรักพี่ไหมล่ะ
ออกข่าวหน้าค่ะ
พี่ทำไมนะ
ฮะ
ใครเครียดยัง
หายไปยังดีแล้ว ตรวจเสร็จแล้วดีใจปะ
คนในคลิปคนดูงงแล้วค่ะว่าคืออะไรกัน
ก็ 2 วันก่อนไป ตรวจสุขภาพมามันมีบางอย่างแบบไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยวันนี้มันก็เลยต้องไปตรวจแบบลึกขึ้นแล้วผลมันออกมาโอเคแล้ว ดีใจไหมคะผมไปไหว้พระมา
บุ๋มไปรอดโบสถ์มา
เพราะว่า
บุ๋มไปดูดวง
เป็นเค้กมาฉลองให้ผม
เขาบอกว่าอะไรบ้างพี่ซื้อเค้กดีกว่า
ฮะ
พี่บอกว่าพี่สั่งเค้กดีกว่าเนื่องในแบบแค่ผมไม่ได้เป็นอะไร แล้วเขาก็ยืนกดอยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วปะ นี้ก่อนไปตรวจที่เขียนการให้ผมด้วย
โอ้
จริงๆเพราะว่า อะไรเหรอ
เดี๋ยวนี้ตกงานใช้ ChatGPT ทำนะใช่ไหม
ทำอะไร ร้องไห้เปล่า
มีคนอยู่ข้างหลัง
เนี่ย
แล้วหนูคิดว่าอะไรปะถ้าหนูเป็นไรหนูสงสัยต้องปล่อยให้พี่ไปมีคนอื่นแล้วทำยังไง
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่แต่ตลกว่ะคือพี่จุ๋มบอกว่าพี่จุ๋มต้องกลับลาวแล้วสิ
ไม่ใช่คิวบอก
พี่บอกว่าพี่จุ๋ม
ที่ผม
ถ้าผม
จะไปอยู่ไหน
แล้วจุ๋มตอบว่าอะไรหมดจุ๋มจะไปทำไมล่ะ
พี่ จุ๋มบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าผมติดเตียงก็ต้องดูแลอยู่ดี
ใช่พี่
ก็ปีนออกมาอย่างนี้หรอ
ก็มีของให้หนูด้วย
อะไรอ่ะ
ของปลอบใจครับ
เปิดมาแล้วเปิดมาเป็นอะไรปะยาสามัญประจำบ้าน
ไม่ผมเป็นคนพูดว่าไม่
เขาบอกว่าถ้าคุณบุ๋มเป็น
พี่พีให้อะไรหนูอ่ะ
โรเล็กหรอกล่องเขียวอ่ะ
พี่ให้อะไรถูก
หา
ไม่ใช่หรอมันแต่แบบกล่องสะดุดไม่หรอ แล้วหนูเป็นคนแบบคิดเหรอปะ
จริง
โรเล็กหรอโรเล็กหรอแต่ไม่ใช่เห็นไหมล่ะ
พี่ใส่อะไรเข้ามาในนี้
พี่ใส่อะไรเข้ามา
เพราะมันครบวันพอดีหรือเปล่า พี่พีเขียนวันผิดป่ะ
โอ๊ยรำคาญ โอ๊ยรำคาญ เรือที่ให้หนูดูแน่เลยใช่ไหม
อุ้ย
โอ้ยอะไรของหนูอ่ะพี่บี
ได้ไหมคะ
มีปฏิฟิล์มเดี๋ยวนี้
ดีใจแล้วเหรอ
ดีใจ หลายลมเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ยิ้ม
ตายแล้ววาสนา
ไอ้แต้มบุญชาตินี้หมดแล้วให้เสวยสุขกับชีวิตอยู่แป๊บเดียว
อุ้ยสวยอ่ะ
ซื้อมาใส่คู่กัน
หนูบอกกับผู้หญิงค่ะ
ดีใจยัง อะไร ผมเป็นอะไรแล้วไงนะ
ให้พีทไปอยู่พีทให้พีทมีฮาเลมให้ผู้หญิงมาอยู่รอบสระ
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
น้องสารพีทอยู่คนเดียวไง
เราไม่อยู่ด้วยกันเหรอ แล้วพี่จุ๋มอะ
พี่จุ๋มเดี๋ยวให้สมบัติไปกินหนึ่ง
ไม่เราอยู่ด้วยกัน